สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องหนวดเครานะ เอาล่ะ วันนี้ผมก็จะมาทำมาโครบาทแดนนะกับวิหนึ่งนะ ขั้นตอนแรกก็อย่างแรกเลยไปดาวน์โหลดโปรแกรม AutoHotKey มาก่อนนะ AutoHotKey ดาวน์โหลดอันแรกนะ แล้วกดติดตั้งไปเลยนะทำตามในคลิปเลยนะ แล้วโปรแกรมที่ 2 ก็ Notepad++ นะ คลิกไปเลยนะ แล้วกด Get Your แล้วกดติดตั้งดาวน์โหลดไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ขั้นตอนที่ 3 ก็ ไฟล์บาทแดนนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกัน อย่างแรกก็กดคลิกขวาที่โปรแกรมไอ้นี่นะ ไฟล์ที่ทำเอาไว้ คลิกขวาแล้วก็กดนี่นะ edit กับ Notepad++ นะ พอเราเปิดไฟล์ตัวนี้มาแล้วใช่ไหม ขั้นตอนแรกเลย ก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้ด้วย ดับเบิลคลิก ที่ไฟล์นี้นะ ไฟล์บาทแดนนะ แล้วก็คลิกขวามันจะมีไอคอนเขียวๆข้างล่าง แล้วก็เข้าที่ Windows Spy เพื่อดู PID PID ย้ำเลยนะ PID ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ให้เรามาแก้ PID ตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกัน จอแรกผมก็จะเอาเป็นอันนี้ก่อนเลยนะ เป็นแดนก่อนเลยนะ ก็ copy PID มาจอแรก ของจอแรก ก๊อปมาเลย copy มา แล้วกดแทนที่นี่นะ แล้วก็โค้ดมาวางใส่เลย แทนที่ทั้งหมดนี่นะ จอที่ 2 ก็เป็นบาทนะ คลิกก่อนนะ แล้วก็ copy PID มาเลย ย้ำเลยนะพี่ตัวเลขของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ วางไปเลย ตอนแรกผมก็เป็นวินะ ก๊อปโค้ดไปเลยนะ วางไปเลยนะ แล้วก็กดเซฟนะ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเซฟเสร็จแล้วก็คลิกขวาที่โปรแกรมบาร์ได้อีกทีนึงนะ แล้วกด Run Administrator นะ ถ้าย้ำเลยนะ ถ้าไม่ Run Administrator โปรแกรมมันจะใช้ไม่ได้นะ กด Yes ไป แล้วกด Yes ไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็กด Ctrl B ด้วยนะ เพื่อรันโปรแกรมทำงานมาที่เราทำเอาไว้ มันก็จะทำเอง ก็จะคลิกเอง มันก็จะเต้นของมันเอง เต้นไป คลิกไป delay ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้ามันไม่เต้นก็แก้ sleep เอา แก้ delay เอา sleep ก็คือ delay นั่นแหละ เดี๋ยวผมอธิบายโค้ดที่ผมเขียนก่อนนะ จอแรกนะผมตั้งไอ้ stomp ไว้ที่ F1 นะ F1 ส่วนไอ้เมาส์คลิกเนี่ยก็เมาส์คลิก left นี่ก็คือคลิกซ้าย ให้มันคลิกซ้าย ส่วนไอ้ control send เนี่ยก็คือปุ่ม F3 ก็คือที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ย จอบาท dance กับ bard เนี่ย dance กับ bard เนี่ยผมตั้งไว้ที่ F3 skill นี่ถ้าใครอยากตั้งให้มันเป็น F ไหนก็เปลี่ยนตัวเลขเอานะเนี่ย เปลี่ยนตัวเลขได้ เอาเมาส์ออกจากจอไม่ได้นะ คือเกมมันทำเอาไว้ ก็คือมาโครเมาส์ก็คือต้องอยู่กับจอด้วย ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน เพื่อติดตามไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับที่รับชม